จากกระแส drama อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่มีเมื่อวานเนี้ยที่มีการ์ดคนหนึ่งค่ะถีบรถคนที่สัญจรตรงห้าแยกลาดพร้าวตรงเนี้ยค่ะพี่หนุ่มพอจะอยู่ในเหตุการณ์หรือว่ารู้ไหมคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไง
คือไม่ได้อยู่ในในเหตุการณ์นะ แต่ว่าน้องอ่ะเขามาเล่าให้ฟัง อืมแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นๆน่าจะมีปัญหาแน่เลย เพราะเห็นมีสื่อถ่ายรูปไปด้วยอะไรด้วย อืมก็เหมือนกับก็รอพอจะรู้เรื่องอยู่นะฮะพอจะรู้เรื่องอยู่ก็จนจนจนมีประเด็นว่าหลายๆคนเริ่มเปิดโทรศัพท์ แล้วก็มาพูดคุยกัน อืมถึงก็ถึงได้ทราบว่าอ๋อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ตัวพี่เองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะและซึ่งน้องเองเนี่ย คนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเล่ารายละเอียดให้ฟังแค่ว่าเออมีรถฝ่าเข้ามาแล้วก็ถีบรถไป อืม แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีเขาก็เล่าเขาเขาเล่าแค่แค่นี้ ก็เลยแค่ก็รับทราบ อือฮึ
มันคือช่วงต้นของการจัดกิจกรรมใช่ไหมคะ
อ่าก่อนก่อนก่อนที่จะมีการเริ่มกิจกรรม ก็คือมีการปิดถนนแหละอ่าซึ่งก็ปิดแล้วรู้สึกว่าตรงช่วงนั้นจากแยกรัชโยธินบริเวณหน้ากองปราบเพื่อมุ่งหน้าสู่ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็เราปิดไปสักสองเลนได้มั้งเพราะมันสามเลนเลนซ้ายสุดเราก็ยังให้รถโฟลว์อยู่วิ่งเข้าลาดพร้าวได้เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเลนซ้ายเลนเดียวสองเลนที่ปิดก็ปิด แล้วพอดีเรื่องเหตุที่เกิดก็เห็นจากในคลิป พอเห็นจากในคลิปแล้วก็เพิ่งมาไล่ถามของน้องคนที่เขาอ่าก่อเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เล่าว่าเขาปิดเลนแล้วปิดปิดปิดหมดแล้วสองเลนก็ไล่รถไปทางซ้ายแล้วล่ะ แต่ว่ารถคันนี้มียังมีความประสงค์จะเข้ามาในพื้นที่โดยการลงลงจากรถแล้วก็มายกกลวยออก แล้วพอยกกลวยออกแล้วก็วิ่งเข้ามาเลย
อืมขับเข้ามาเลย
ซึ่งเด็กอ่าขับเข้ามาเลยก็ในความเร็วในระดับหนึ่งเด็กก็ตกใจอ่ะนะแล้วมุมกล้องอาจจะโมโหเป็นเรื่องปกติว่าเอ๊ะผมผมกั้นแล้วนะคุณยังมายกออกแล้วแถมพุ่งเข้ามาโดยโดยไม่มีการร้องขอเลยประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็พุ่งเข้ามาเลยอือฮึฮะ
ก็เลยเป็นภาพที่มีการถีบรถแล้วก็มีการลงมา
เป็นภาพ ใช่ครับ ใช่เรามาพูดคุยวิวาทะกันในในในระดับหนึ่งก็เหมือนกับว่าทางผู้ขับขี่ก็บอกว่าเคยใช้ประจำแล้วก็อยากจะจะไปรับลูก
วิวาทะกันอะฮะ ค่ะ
ถ้าไปทางอื่นมันก็จะอ้อมนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าขอกันดีๆด้วยเหตุและผล ไม่ไม่ต้องมาอะไรแบบนี้ ก็ก็คิดว่าเด็ก ๆ ก็คงจะให้ไปนะ แต่ก็อีกอะไรอย่างที่ว่าการ์ดก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่
ค่ะ
ก็ในเมื่อปิดการการจราจรแล้วเราก็ไม่อยากให้รถที่ไม่ประสงค์ให้เข้าเข้า เพราะอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นรถที่มันไม่ใช่รถอย่างแบบของมวลชนทั่วไปไงรถที่จะมาก่อเหตุพอวิ่งถึงกลางชุมนุมเงี้ยเลี้ยวขวาหักยอมเงี้ยวิ่งเข้าหามวลชนเงี้ย
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาการ์ดก็โดนอีก
อื
อ้าวบกพร่องปล่อยหลุดมาได้ไง
ค่ะ
อ่าแต่นี้มันก็คือมีโดนทั้งขึ้นทั้งล่องแต่เราก็ไม่อยากไม่อยากจะโทษใครนะแต่ว่าอย่างทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่แหละอืม
ก็อยากจะให้แบบเจรจาปราศรัยกันดี
ใช่ใช่ถ้า
ๆใช่ไหมคะ?
ก็อยากจะขอโอกาสตรงนี้เลยแล้วกันถ้าถ้าถ้ามีโอกาสสื่อได้หรือไปสื่อถึงผู้อ่าผู้ใช้รถท่านคนนั้นแต่ผมในนามของหัวหน้าหรือว่าเป็นพี่ใหญ่ของตรงจุดนี้ก็อยากจะกราบขอโทษ กับพี่พี่พี่โชเฟอร์คนนั้น
ค่ะ
ด้วยว่าว่าว่าถ้าเด็กทำอะไรเกินไปก็ขอโทษด้วยไว้นะตรงนี้แทนแทนแทนน้องคนนั้นกาดเสื้อแดงเอาแทนกาดเสื้อแดงเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ยังไงก็ขอโทษไว้ณจุดนี้เลยแล้วกันนะครับผมขอโทษจากใจจริงเลยนะฮะเพราะจริงๆก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับผม
ก็คือเอาจริง ๆ ถ้ามีความจำเป็นจริง ๆ ก็คือสามารถคุยกันได้
ยินดีครับยินดียินดี
แล้วก็น้องก็สามารถที่จะเปิดเส้นทางให้หรืออำนวยความสะดวกให้ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ?
ถูกต้อง ใช่ครับถ้ามันแบบจำเป็นสุดๆแม้ก็แหมอย่างรถพยาบาล ambulance เราก็ยังต้องเปิดทางให้ใช่ไหมฮะแต่เหมือนกันอย่างกรณีของของพี่คนนี้รถคันนี้ถ้าถ้าบอกกันดีๆในเหตุและผลที่เราเรารับฟังได้เพราะซึ่งตอนนั้นการชุมนุมก็ยังไม่ได้เริ่ม
ค่ะ ค่ะ
สักเท่าไหร่รถก็ยังสามารถที่จะไปไปได้
ค่ะ
แต่เหตุที่เราเราเราต้องกั้นการจราจรก่อนเวลาสมควรเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะเราต้องการคัดรถคัดคนป้องกันพวกรถเข็นอะไรที่เข้ามาในพื้นที่เราจะได้จัดการได้อย่างได้อย่างมีระบบอย่างเต็มที่เพราะจริงๆถ้าเรายังปล่อยให้รถทั้งรถทั้งคนยังเดินกันพลุ่งพล่านเดี๋ยวมันจะอุบัติเหตุอะไรกันบ้าง
กลัวอันตราย
อ่าฮะก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ของการปิดถนนที่อาจจะก่อนกำหนดเวลาของการเริ่มชุมนุมด้วยนะฮะฮะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ได้มีการคุยกับ อ่า น้องการ์ดคนที่ในคลิปหรือเปล่าคะ หรือแบบได้มีการพูดคุยได้มีการอะไรกัน
ก็น้อง น้องเขาก็มาบอกก่อนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่องว่าเขาก็มาบอกแล้วว่าพี่มีเมื่อเมื่อตอนหัววันมีรถเข้ามานะฝ่าเข้ามาแล้วผมก็ เผลอไปถีบเขาเพราะอารมณ์ชั่ววูบอ่าเขาก็บอกอยู่หยอกบอกไว้ตอนบอกไว้แล้วตอนหัววันครับผมฮะก็รับทราบในเบื้องต้นแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายมาจน ลงคงลงคลิปกันจนมีปัญหาที่เกิดขึ้นครับผม
ทางพี่หนุ่มเองได้มีการพูดคุยตักเตือนอะไรไปหรือเปล่าคะ?
ก็บอกไปนะฮะบอกว่าคราวหลังก็ทำอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะเดี๋ยวนี้สื่อไว ไวมากๆแป๊บเดียวนี่ทะลุ ยิ่งกว่าอะไรซะอีกนะฮะก็ระวังนิดนึงก็ให้รอบคอบนิดนึง ทุกอย่างคุยกันพยายามคุยอืมอืม
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะค่ะ มันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบการ์ดคุมอารมณ์ไม่อยู่ แล้วก็มีการเพ่งเล็งมาที่การ์ดเสื้อแดง อย่างเงี้ยค่ะ ทางพี่หนุ่มมีความคิดเห็นยังไงไหมคะในเรื่องนี้?
ถ้าถามว่าการคุมอารมณ์ไม่อยู่อย่างที่บอกคนร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้ว่าแต่ละคนอยู่ในจุดไหนของการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะบางทีเราก็บางทีเราคิดว่าคนนี้น่าจะคุมอารมณ์ได้ดี ดูจากบุคลิกหน้าตาแล้ว แต่กลับเป็นว่าอาจจะใจร้อนก็ได้ แต่บางคนที่ดูหน้าตาเหมือนคนน่าจะเลือดร้อนแต่กลับเป็นคนใจเย็น ซึ่งบางทีเราเราเรามองไปถึงข้างในเขาไม่ได้ แต่เราเห็นว่าโอเค ถ้าเขาอยากจะมาปฏิบัติหน้าที่ เราก็ยินดีที่จะให้เขาลงมาร่วมงานและทำงานร่วมด้วยครับผม
มองว่าภาวะและก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ณ ขณะนั้นก็มีส่วนในเรื่องของ
มีส่วนใช่ครับ
อ่า อารมณ์ในการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
การตัดสินใจถูกต้องใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่หนุ่มมองยังไงกับที่ทางด้านของคุณทรายกับเฮียบุ๊งเนี่ยค่ะ ที่ออกมามีการวิพากษ์วิจารณ์ มีอาจจะถึงขั้นแบบมีการตำหนิติติงในเรื่อง เอ่อ การประกาศยึดปลอกแขนการ์ดคืน อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะสื่อสารอะไรเพื่อทำความเข้าใจกันไหมคะ?
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำผิดนะฮะทุกคนทำผิดคำว่าขอโทษที่สำคัญที่สุดนะฮะก็ผมเท้าความกลับมานิดนึงหลังจากอพอเกิดเรื่องปุ๊บปุ๊บแล้วเนี่ยตอนเมื่อตอนหัวค่ำเขาว่าเรียกน้องคนที่เกาะที่ที่มีปัญหากับเรื่องตรงนี้เข้าไปพูดคุยหลังเวที
ค่ะ
แล้วเขาก็วอมาเรียกผมเนี่ยหลายทีเหมือนกันว่าการพี่หนุ่มเข้าไปตอนแรกผมก็ไม่อยากเขาอยากเข้าไปเพราะถือว่าก็เรียกเรียกเด็กเด็กไปแล้ว
อือฮึ
เรียกเด็กไปคุยเรียบร้อยก็คิดว่าน่าจะจบอืมแต่ว่าผมเข้าไปเขาก็พอเข้าไปก็เจอทางเจ้าหน้าที่ของทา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 งหลังเวทีทางสตาฟเขาก็บอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่หนุ่มนะฮะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเพิ่นกับจังหวะว่าไม้เนี่ยเดินออกมาพอดีเลยไม้เขาก็เลยถามว่าพี่ตกลงพี่หนุ่มเอายังไงซึ่งน้องก็น่ารักมาถามเพราะเขาให้ความเคารพผมก็พี่หนุ่มเอายังไงดีครับก็เลยบอกอ่าถ้างั้นเอางี้แล้วกันเพื่อความสบายใจนะเดี๋ยวพี่หนุ่มทำเป็นจะโพสต์ลงเฟซโดยใช้สัญลักษณ์เสื้อแดงเพราะน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ใส่ปลอกแขนแดงซึ่งมันก็บ่งบอกว่าอยู่กลุ่มไหนอะไรยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มจะลงลงลงอาจจะลงเป็นรูปปลอกแขนหรือลงรูปพี่หนุ่มที่มีสัญลักษณ์ของความเป็นคนเสื้อแดงให้เห็นว่าอ่ากาดเสื้อแดงกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยที่เป็นในส่วนตรงเนี้ยมาแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่แล้วนะฮะมาทำการขอโทษอย่างอย่างเป็นตัวลายลักษณ์อักษรเรียบร้อยแล้วครับผมก็ก็ก็ดำเนินการโพสต์ลงไปดำเนินการโพสต์ลงไปซึ่งซึ่งซึ่งน้องคนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ถูกถูกถอดปลอกแขนออก
เป็นการแสดงอะฮะ อือฮึ
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้สำหรับผมสำหรับผมเนี่ยเหมือนกับผมเองผมก็เซนซิทีฟนิดนึงมีความรู้สึกว่าไอ้มันเรื่องถอดปลอกแขนมันมันน่าจะเป็นเป็นดุลพินิจหรือการตัดสินใจของหัวหน้ากลุ่มหรือคนกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าจะดีกว่าไหมนะใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งซึ่งเขาไม่น่าจะใช้วิจารณญาณอะไรตรงนี้ในการที่จะมาทำเหมือนอย่างถ้าน้องๆมีมีเป็นผู้สื่อข่าวแล้วมีคนมาบอกถอดปลอกแขนออกน้องจะคิดยังไงซึ่งซึ่งซึ่งพี่หนุ่มเป็นการ์ดแต่การ์ดไปให้ผู้สื่อข่าวถอดปลอกแขน
อือฮึ อื
คิดแบบเขาบ้างเราบ้าง อ่าเขาบ้างเราบ้างนะอ่าเขาบ้างเราบ้างอย่างเงี้ยประมาณประมาณนี้ก็เลยอันนี้อันนี้ในมุมของเรื่องการถอดปลอกแขนนะแต่พอเดินเข้าไปน้องเขาก็เอาปลอกแขนยื่นให้พี่หนุ่ม
ค่ะ อืม
แล้วบอกพี่ผม เดี๋ยวผมสักพักเดี๋ยวผมออกพื้นที่แล้วนะขอวันนี้ขออยู่ปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนแล้วก็ต้องขอโทษพี่หนุ่มแล้วก็พี่ๆทุกคนในกลุ่มด้วยว่าที่ทำให้มีปัญหาแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งน้องก็น่ารักมีความรับผิดชอบบางทีก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เออบางทีเราก็มองดูเขาเหมือนกับเหมือนเด็กแบบยังไงยังไงไม่รู้แต่ว่ากลายเป็นว่าเขารับผิดชอบก็
อาแสดงสปิริต ของเขา
สบายดีขอโทษขอโทษยกมือไหว้ผมเป็นห่วงพี่หนุ่มนะไม่อยากให้พี่หนุ่มโดนไปอะไรอะไรไปมากกว่านี้เขาก็บอกโอเคบอกเออก็เดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วกันไม่มีอะไรเขาเขาเขาก็กลับรู้สึกจะกลับบ้านอือฮึ
อืม ก็คือ ค คืนปลอกแขนเสร็จ น้องก็ออกจากพื้นที่ไปเลย
ใช่แล้วพี่หนุ่มก็บอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสองสามวันเดี๋ยวถ้ามียังไงก็เอาตรงนี้ไปเป็นการบ้านไปพิจารณาว่าเวลาถ้าเราจะทำงานมันต้องยังไงยังไงบ้างไปคิดเอานะแล้วเดี๋ยวก็มาเอาปลอกแขนที่พี่หนุ่มเหมือนเดิม
อา
ก็ยังก็ก็
ก็ยังให้โอกาสเขา
ก็ยังให้โอกาสครับเพราะเพราะเพราะผมมองดูว่ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอย่างที่บอกมันเป็นเป็นการตัดสินใจเฉพาะหน้าของเขา
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเราก็ต้องให้โอกาสสำหรับคนที่อยากจะทำงานร่วมกับเราเพราะมันพี่พี่หนุ่มถือว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากมาย
แล้วโดยส่วนตัวพี่หนุ่มอะค่ะ ได้มีการไปคุยกับ อ่า ทั้งคุณทราย ทั้งเฮียบุ๊ง หรือว่าได้คุยกับแกนนำที่นอกเหนือจากไมค์ ไหมหรือเปล่าคะ?
ก็วันนั้นพอวกกลับมาพอพอหลังจากนั้นพอบอกคุยกับไม้เสร็จว่าว่าจะโพสต์ขอโทษ
ค่ะ
พี่หนุ่มก็ดำเนินการทำพอคุยเสร็จก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเอาเอาเอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานนะไม้นะนั่นคือถ้าแต่ละกลุ่มมีปัญหาลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีก
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องแสดงสปิริตหรือทำอย่างที่พี่หนุ่มทำคือ มีปลอกแขนหรือมีอะไรก็ได้เป็นสัญลักษณ์ว่ากลุ่มคุณทำผิด แล้วก็มาขอโทษกันจะเฟซ คอล จะลงเฟซหรือจะไปวิดีโอคอลอะไรก็ทำไปให้เป็นบรรทัดฐานเลยนะซึ่งไมค์เขาก็น่ารักก็บอกว่า ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นบรรทัดฐานไป
อือฮึ
นะฮะแต่ก็ที่มันมีประเด็นประเด็นมันเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าพอหลังจากที่คุยแล้วเนี่ยผมพี่หนุ่มสำหรับพี่หนุ่มพี่หนุ่มคิดว่าน่าจะจบแล้วเพราะพี่หนุ่มก็โพสต์ขอโทษไปแล้วคือน่าจะจบ แล้วถือจริงแล้วพี่หนุ่มคิดว่าจบแล้วด้วยเพราะเราก็ขอโทษแล้วในนามของหัวหน้าทีม
อือฮึ
นะเป็นพี่ใหญ่ของทุกๆคน
ค่ะ
ก็เลยน่าจะจบแต่กลายเป็นว่าพอเดินไปไม่ถึงห้านาที ก็เขาก็โพสต์อย่างที่ว่าแล้ว ตามที่ตามที่เห็นมันระบุคำว่ากาดเสื้อแดง
ค่ะ
นั่นคือคำว่ากาดเสื้อแดงมันไม่ได้ถึงแม้จะไม่ได้ระบุชื่อก็ตามแต่ ใช่ไหมฮะเหมือนอย่างน้องถ้าน้องอยู่ อยู่ไทยรัฐอ่ะอยู่ Easy News เขาบอกนักข่าว Easy News ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อตัวตนแต่เขาเหมารวมมันพี่ว่าพี่ว่ามันก็ไม่แฟร์
ค่ะ
ใช่ไหมพี่พี่หนุ่มเองก็เป็นคนเสื้อแดงมาแต่กำเนิดมาเลย แล้วพี่หนุ่มก็เป็นกาดเสื้อแดงมาตลอดแต่คุณมาเหมาว่ากาดเสื้อแดงอย่างเงี้ยก่อเหตุอย่างเงี้ย แล้วสังคมตัวคุณเองไม่ว่าใครก็ตามในสองคนนั้น คน follow เป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสน พอคุณอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ย แล้วซึ่งบางคนยังอาจยังมี มีความรู้สึกที่ติดลบกับความเป็นคนของคนเสื้อแดงอยู่
อือฮึ
เห็นไหม
ภาพลักษณ์ก็ออกมา
คนเสื้อแดงอีกแล้ว เห็นไหมมันไม่ได้บวกกับพวกพี่เลยไม่ได้บวกเลย ลบเข้าไปใหญ่ยิ่งถ้าคุณลบอยู่แล้วคุณลบเข้าไปใหญ่เลยหรือคนที่กำลังใจนั่นอ้าวไม่ไม่ เสื้อแดงอีกแล้วหรอเห็นป่ะคำว่าคำว่าคำว่าเสื้อแดงมันมันก็สำคัญไงเพราะคุณยิ่งคุณระบุมาว่ากาดเสื้อแดงเนี้ย มัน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 ปัดไปอื่นไม่ได้เลยอ่ะเออแต่ถ้าคุณบอกว่าเออมีกาดดำเนินการไม่เหมาะสมถ้าคุณพิมพ์อย่างนี้พี่หนุ่มว่าเหมาะกว่านะพี่หนุ่มก็จะไม่มี
อือฮึ
feedback หรือปฏิกิริยาตอบโต้แบบนี้แน่นอนต้องบอกกาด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 หรือเจ้าหน้าที่อ่าว่ากันไปแล้วแต่คุณจะใช้คำพิมพ์มาพูดไงกาดหรือเจ้าหน้าที่ได้ทำงานอะไรที่ไม่เหมาะสมไปในวันนี้
ค่ะ
คุณก็ถ้าคุณสปิริตคุณก็ขอโทษแทนไปเลยก็ได้
อืม
ผมในฐานะแม่งานหรือผู้ควบคุมหรืออะไรก็ว่าไปนะหรือว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้ทางหัวหน้ากลุ่มเขารับผิดชอบอะไรอย่างนี้ผมพี่หนุ่มว่าสวยกว่า
อือฮึ อะฮะ
ในมุมพี่หนุ่มนะ
ค่ะ
ในมุมพี่หนุ่มแต่นี่มาบอกกาดเสื้อแดงเนี่ย <laughs> มันเหมารวมมันไม่ไม่ไม่แฟร์นะไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์พี่หนุ่มก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องศักดิ์ศรีและเกียรติยศของ กาดเสื้อแดงและคนเสื้อแดง
ก็คือไม่ได้ ไม่ได้คุยกันแบบโดยตรงแต่เพียงแค่ว่าได้มีการโพสต์ขอโทษไปอะไรไป
ไม่ได้คุย ใช่ใช่ แต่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 ในโพสต์ขอโทษพี่หนุ่มยังไม่ได้ขอโทษนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดพี่หนุ่มเองก็ยังไม่ได้โพสต์ขอโทษทั้งบุ๊งและทรายส่วนทรายกับบุ๊งเองก็ยังไม่ได้ขอโทษทั้งพี่หนุ่มและทราย
อะฮะแต่เราได้ได้ได้
อ่าฮะอ่าฮะ แต่ที่คำว่าขอโทษนั่นคือพี่หนุ่มขอโทษในส่วนที่ขอโทษว่าที่น้องดำเนินการ
น้องอะฮะ
ตรงในส่วนนั้นไป
อา
ให้สังคมได้รับรู้เหมือนเหมือนขอโทษไปในส่วนที่สื่อที่ลงไปแล้ว
ค่ะ
แล้วคนอาจจะเสพไม่ละเอียดแต่ยังไงก็ขอโทษไปในสิ่งที่ที่
ขอโทษในความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นภาพรวมใช่ถูกต้องถูกต้องแต่ใน
อืม ค่ะ
การขอโทษส่วนส่วนบุคคลที่มีปัญหากันอยู่ยังไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผมฮะ
อ่า อยาก คุยมากันตั้งนานแล้ว ก็อยากจะให้พี่หนุ่มช่วยเล่านิดหนึ่งอะค่ะว่า ที่มาที่ไปของตัวเอง ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง เงี้ย มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ และอะไรที่แบบทำให้เราออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็พี่หนุ่มเองเนี่ยก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่สนใจการเมืองผู้ชายขายเครื่องกรองน้ำด้วยซ้ำขายเครื่องกรองน้ำขาย ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญมือถือตู้น้ำหยอดเหรียญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแต่ว่าก็ตัวเองก็สนใจสนใจทางด้านการเมืองมาพอสมควรก็ติดตาม ดูเวลาเข้าปราสงปราศัยกันตามสนามหลวงซึ่งมันตรงกับพอดีช่วงรู้สึกจะเป็นช่วงปีสี่เก้าที่ตอนท่านทักษิณโดนยึดอำนาจพอดี
ค่ะ
เราก็มองดูกับฝั่งตรงข้ามมองว่าเอ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่นะสำหรับตัวพี่หนุ่มนะสำหรับตัวเองนะในมุมมองตัวเองมันไม่ใช่มันไม่ถูกก็เลยร่วมร่วมออกมาเรียกร้องกับเขา
อืม
แล้วก็มามามาขอเป็นกาดในส่วนตรงนี้แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆเลยจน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 ถึงทุกวันนี้แหละ
เริ่มเป็นการ์ดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ตั้งแต่ปี สี่เก้า เลยหรือ
สี่เก้าเลยตั้งแต่สมัยนปชนปกเลยใหม่ๆเลย
ทำไมถึงอยากจะมาเป็นการ์ด ทำไมถึงไม่เลือกที่จะเป็น หนึ่ง ในผู้ชุมนุมเท่านั้น
มวลชนทั่วๆไปใช่ไหม
ใช่ ๆ
พี่ในความพี่หนุ่มคิดว่า พี่หนุ่มบางทีเหมือนเหมือนคนซาดิสหรือเปล่าไม่รู้ อยากอยู่ในจุดอะไรที่มันตื่นเต้น มวลชนมันอาจจะดูธรรมดาเกินไปหรือเปล่าอือฮึครับผม
อืม แต่ในส่วนนี้เราก็ต้องแบบมี อ่า หน้าที่ มีความรับผิดชอบอะไรที่มันมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องแต่ก็ไหวสำหรับตัวเองก็รับได้รับได้รับได้ อือฮึ
จากกระแส drama การ์ดคนเสื้อแดงอย่างเงี้ยค่ะที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพี่หนุ่มรู้สึกว่าแบบน้อยใจไหมคะที่เขาแบบมาต่อว่าเราทั้งที่แบบเราอะทำงานแบบทุ่มเทมาตั้งแต่ต้น
ถามว่าจากกรณีเมื่อเมื่อคืนนี้นะ ธรรมดาทุกคน มีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกแต่สำหรับพี่หนุ่มแค่นิดเดียวเพราะพี่หนุ่มก็ถือว่าพี่หนุ่มก็ห้าสิบสองก็ต้องพยายามมองว่าเราไม่ใช่เด็กๆที่จะมานอยงองแงงงองแงงงองแงอะไรจน ทั้งวี่ทั้งวันเอาแค่พอประมาณว่าเฮ้ยก็อาจจะสะกิดในใจเฮ้ยมันใช่หรือ อ่าแต่พอได้ระบายออกมาแล้วอย่างที่บอกพอระบายสักโพสต์สองโพสต์ก็เราก็ถือว่าเราได้ได้ระบายความรู้สึกความในใจของเราไปแล้วก็พอจบไม่ไม่ไม่มาฟื้นฝอยหาตะเข็บ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะไรกันตีฟ้องให้มันกระจายกระจายกันไปอีกอือฮึแค่ไหนก็แค่นั้นเพราะเราก็อธิบายในส่วนความคิดของเราความรู้สึกของเราไปแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
จากเนี้ยค่ะจะทำหน้าที่การ์ดเหมือนเดิมหรือจะมีการถอนตัวหรือจะมีการอ่าผันตัวเองไปไปเป็นผู้ชุมนุมยังไงบ้างไหมคะ
สำหรับพี่หนุ่มเลยขอบอกไว้ตรงนี้เลยบอกบอกแทนทุกๆคนเลยของความเป็นกาดเสื้อแดงสำหรับตัวพี่หนุ่มเองนะครับยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงเคยอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ฝากบอกน้องๆถ้าสมมติได้ดูได้เห็นก็ พี่หนุ่มก็ยังจะมาทำเหมือนเดิมมาทำงานร่วมได้เหมือนเดิมทุกอย่างก็ยังยังคงความเป็นกาดเสื้อแดงเหมือนเดิมไม่ว่าทาง feedback ทางทางโซเชียลจะ มาทางว่าแก่แล้วเป็นผู้ มวลชนธรรมดาได้ไหมอะไรยังไงยังไงได้ไหมแต่อย่างที่เราอาจจะคุยกันนอกรอบไปแล้วหน้าและโลโก้พี่หนุ่มมันคงไปทางไหนไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าพี่หนุ่มปลอมตัวเข้ามา โป๊เปลือยเข้ามาเขาก็บอกว่าหัวหน้ากาดเสื้อแดงเข้ามาแล้ว
อืม
นั่นคือมันสะบัดก็ไม่หลุดแล้วอืมทั้งนั้นในเมื่อในเมื่อมันสะบัดไม่หลุดเราก็ยังอยู่กับมันแต่อยู่กับมันแล้วทำกับมันทำทำสิ่งที่เราอยู่กับมันให้ดีที่สุด
อืม
ครับผม
แล้วอะในการยืนยันว่าเราจะดำเนิน การนำอ่าทำหน้าที่ของเราต่ออย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการปรับปรุงแล้วก็ทำความเข้าใจกับน้องๆในทีมของเรายังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ก็แน่นอนครับบทครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนที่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 บรรดากาดเสื้อแดงที่ยังปฏิบัติหน้าที่และยังจะปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย ก็ต้องช่วยกันเอามาเป็นบทเรียนอันสำคัญว่าว่าเนี่ยบางทีการทำอะไรเพียงเพียงอารมณ์ชั่ววูบ ที่แบบชั่ววูบจริงๆนะฮะถึงแม้จะเป็นความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดผลเสียกับภาพรวม ภาพรวมของกลุ่มก้อนที่ตัวเองอยู่และสังกัดได้นั่นคือทุกคนก็ต้องรอบคอบขึ้นทำอะไรก็มีสติขึ้น ใช้ประสบการณ์ครั้งนี้ให้เป็นบทเรียนสำคัญเอาไว้ ใครจะได้ไม่มาว่าเราได้ครับผม
ค่ะก็ล่าสุดเนี่ยค่ะที่ทางด้านทนายอานนท์ออกมาโพสต์ว่ามีอ่าอยากให้มีการผสานรอยร้าวอยากให้แบบแก้ไขปัญหาแล้วก็ช่วยกันประคับประคองไม่ผลักไสกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีหนึ่งหุ้นเท่ากันในการขับเคลื่อนม็อบราษฎรตรงเนี้ยพี่หนุ่มมองประเด็นนี้ว่ายังไงบ้างไหมคะ
สิ่งที่อานนท์แต่พี่หนุ่มยังไม่เห็นโพสต์นะทั้งที่เป็นเพื่อนกันอยู่มันยังไม่เด้งขึ้นมาแต่ว่าถ้าสิ่งที่อานนท์พูดถูกต้องยังไงสำหรับพี่หนุ่มเองเนี่ยก็เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆหนึ่งในกระบวนการประชาธิปไตย ในเมื่อเรือเขาบรรจุได้ร้อยคนพี่หนุ่มก็อยู่หนึ่งในร้อยคน เขาบอกมันเรือลำนี้มันต้องใช้กำลังพายกำลังคนเนี่ยร้อยคนแน่ๆในการในการพายที่จะให้ถึงฝั่งหรือไม่ถึงฝั่งก็ไม่รู้ถ้าขาดไปคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันมันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยมันอาจจะไปได้แต่มันจะ ไปกินแรงคนเก้าสิบเก้าคนพี่หนุ่มก็ยังอยากจะเป็น หนึ่งในร้อยคนที่ยังอยู่ขออยู่ในเรือพายช่วยกันไปเรื่อยๆถึงมันจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ยังยังอยากจะพายไปด้วยกันเดินไปด้วยกันทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างเหมือนกับว่า เหนื่อยแล้วนะขอพักไม่ต้องพักพายไปก่อนมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังไงก็ต้องก็ก็ต้องช่วยกันพายให้ถึงฝั่งตามที่ตัวเองตั้งตั้งใจไว้ว่าฉันเห็นเรือลำนี้แล้วว่าเรือลำนี้จะพาไปไหนฉันกระโดดไปด้วยขอกระโดดไปด้วยไม่มีการโดดขึ้นฝั่งหรือว่ายน้ำเข้าฝั่งไปแต่ผู้เดียวแน่นอนสำหรับในตัวในมุมพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มยินดีไปกับเรือลำนี้ตลอดจนถึงฝั่ง ที่ที่ที่ตั้งใจกันไว้ที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกครับผม
พี่หนุ่มมองว่าการอ่าถ้าการจัดการในรูปแบบของการแบ่งโซนการทำงานอย่างเงี้ยค่ะมองว่ามันจะโอเคขึ้นไหมคะ
ดีพี่หนุ่มถือว่าดีนะเป็นอะไรที่ดีมากเลยดีมากๆซึ่งทำได้เนี่ยมันจะดีมากๆแต่อย่างที่ว่าแหละบางทีมันก็อาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง คนร้อยพ่อพันแม่ ม็อบบางทีมันก็เหมือนโรงเรียนโรงเรียนผู้ชายโรงเรียนหนึ่ง ที่ เด็กผู้ชายอาจจะมีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างไม่พอใจนัดต่อยกันหลังห้องน้ำพอต่อยกันเสร็จเรียบร้อยก็อ่ะมึงก็ยังเพื่อนกูนะก็กลับมานั่งเรียนในห้องเรียนเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็คิดซะอย่างนี้ดีกว่าทุกคนก็จะสบายใจ ไม่ใช่ว่าพอ มึงแพ้แล้วมึงต้องลาออกจากโรงเรียนนี้ไม่ใช่ยังไงก็ต้องกลับมานั่งเรียนด้วยกันดีไม่ดีเดี๋ยวพอต่อยกันเสร็จวันรุ่งขึ้นเอ้ยเมื่อวานมึงต่อยกูเหรอที่เรานัดหลังห้องน้ำไปกินข้าวด้วยกันใครไปรู้ได้เราคิดแบบนี้ดีกว่าม็อบมันก็คือโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่คนอยู่ร่วมกันมีบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ถ้าปรับและจูนเข้าหากันมันก็ยังไปกันได้ มันเพราะมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรเลย ทุกอย่างสามารถปรับก็ได้จูนกันได้
ก็คือยืนยันว่าจะทำหน้าที่ต่อ
เหมือนเดิมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยยังน้อยไปล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่หนีไม่ถอยไปไหน
ไม่น้อยใจแล้ว
ไม่น้อยใจอะไรทั้งสิ้นอย่างที่บอกวิบเดียวมันแค่วิบเดียวเพราะอย่างที่บอกพี่หนุ่มห้าสิบสองแล้วแก่แล้วไม่ใช่เด็กๆวิบเดียวมันมีธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเราเวลาเราเราโดนผู้ใหญ่ตำหนิบางทีเรายังบอกแล้วเฮ้ยเต็มที่แล้วนะเนี่ยแค่นี้ยังตำหนิอีกเหรอ แต่พอเรานึกดูเออก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเรายัง
มันก็อาจจะผิดจริง
อืมอ่าเราอาจจะผิดจริงเราบางทีเราอาจจะลืมไปลืมไปเออเฮ้ยจุดนี้มันจริงๆนะถ้ามันไม่ผิดได้เนี่ยมันจะมันจะไม่เกิดผลเสียแบบนี้เลยนะ
อืม
เออนั่นงั้นเราก็มาปรับปรุงตัวดิเอาตรงนี้มาปรับปรุงตัวดีกว่าไหมดีกว่ามาน้อยใจแล้ว ตำหนิแค่นี้ลาออกไปเลยมันไม่ใช่อ่ะไม่ถูกอ่ะไม่ถูก
น้องๆในความดูแลของพี่หนุ่มอย่างเงี้ยทั้งหมดนี่ประมาณกี่คนนะคะ
ก็ไม่ ไม่อยากจะเรียกว่าความดูแลนะอย่างว่าที่ร่วมทำงานใช้ชีวิตร่วมกันก็เป็นร้อยสองร้อยคนได้นะฮะ ที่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 เห็นหน้าเห็นตากันเพราะบางทีก็จะเป็นลักษณะสลับสับเปลี่ยนบางคนก็มาจากต่างจังหวัดบางคนช่วงไหนมาได้เขาอยากจะมาเห็นม็อบบึ้มบึ้มใหญ่ๆหรือชุมนุมใหญ่เงี้ยเขาก็อยากลงมาช่วยแต่พอถ้าชุมนุมเล็กๆเขาก็กลับภูมิลำเนาพอกลับมาทีเขาก็กลับมาใส่ปลอกแขน
สัญลักษณ์ของเราก็คือปลอกแขนสีแดง
ปลอกแขนสีแดงแล้วก็คำว่ากาดแล้วก็ถ้าใต้คำว่ากาดก็จะมีว่าคนเสื้อแดง เพราะพี่หนุ่มก็เป็นคนเป็นคนออกแบบเองเลยว่าตอนแรกตอนแรกจะมีแค่กาดเฉยๆ
อันนี้คือสัญลักษณ์ ค่ะ
พี่หนุ่มก็ให้ทางร้านเขาทำแล้ว สกรีนคำว่าคนเสื้อแดงไปด้วย เพราะ
กาดคนเสื้อแดง
มันคือความภูมิใจ
อือฮึ
ว่าคนเสื้อแดงไม่ไม่ได้ตายไปไหน
อืม
ครับผม